หากว่าเธอคือเจ้าหญิง ฉันเป็นเพียงคนเคียงกายา แม้กำเนิดเกิดร่วมมา แต่ชะตาพาให้แปรผัน ดุจดังใครขีดขังไว้ ให้ปองไปแก่เธอผู้นั้น ไม่ได้หวั่นบาปร้ายมาร ฉันยินยอมพร้อมเพื่อเธอ โปรดจงรับเสื้อผ้าเพื่อส่ง ไม่ประสงค์จะได้กลับคืน โปรดจงสวมไม่ต้องกล้ำกลืน พรางกายนี้ไปให้ไกลห่าง อย่ากังวล เพราะหน้าตาเราออกจะเหมือนไม่ใช่หรือท่าน หากข้าแปลงเป็นเจ้าหญิง ใครๆดูไม่รู้แน่นอน ในตอนนี้ข้าคือเจ้าหญิง เธอกลายเป็นฉันผู้โหยหา แม้กำเนิดจะเกิดร่วมมา แต่ชะตาพาให้แปรผัน หากเธอเป็นอสูรร้าย ดังที่ใครว่าเธอผู้นั้น และฉันก็คงจะเป็นเหมือนกัน เมื่อสายเลือดนั้นใช่ร่วมกับเธอ